สวัสดีแฟนเรือใบสีฟ้าทุกคนครับ เมื่อวานฟุตบอลโลกโคตรมันเลย ก็มีแค่คู่แรกเลยครับโครเอเชียโมร็อกโกที่เสมอไป 0-0 ครับ ที่เหลือนี่มีแข้งเรือใบเราลงหมดเลยนะ ไล่กันตั้งแต่คู่ 2 ทุ่มครับ เยอรมันเจอกับญี่ปุ่น เกมนี้เขาไม่ต้องพูดอะไรเยอะเนาะโซเชียลทุกสื่อทุกแพลตฟอร์มเนี่ยโอ้โหพูดถึงเกมนี้กันเยอะมากๆอยู่แล้วครับ ญี่ปุ่นแซงชนะ2-1ครับเกมนี้กุนโดกันเราลงตัวจริงด้วยครับก็ยิงจุดโทษพาทีมเยอรมันขึ้นนำไปก่อนแหละ แล้วก็มายิงชนเสานอกด้วยนะ ถ้าเข้าเนี่ยก็ 2-0 ผมว่ารูปเกมเนี่ยคงเปลี่ยนไปเลยครับ แต่สุดท้ายก็อย่างที่รู้กันญี่ปุ่นแซงเฉยเลย แต่พูดตรงๆเลยนะ ญี่ปุ่นโคตรน่าเชียร์เลยครับ เล่นโคตรสนุกวิ่งกันโคตรดี ใส่สุดทุกดอกครับ ยิ่งเห็นอย่างนี้แล้วก็โอ้ยอยากเห็นฟุตบอลไทยบอลโลกเหมือนกันนะ แต่ไม่รู้ว่าชาตินี้ผมจะได้ดูหรือเปล่าก็ไม่ได้หวังอะไรเลยครับ เห็นญี่ปุ่นเล่นขนาดนี้ ทีมเอเชียเราทั้งญี่ปุ่นทั้งซาอุเนี่ยทำผลงานได้ดีหมดเลยส่วนคู่ต่อมาครับสเปนเจอกับคอสตาริกาอันนี้เล่นแบบสบายเท้าเลย 7-0 ไอ้ที่แปลกไว้เนี่ยคือคู่เซนเตอร์ครับเป็นเรือใบสีฟ้าทั้งคู่ คนนึงก็ลาป๊อกเลยครับเป็นเซนเตอร์อยู่แล้ว แต่อีกคนนึงนี่คือโรดี้นะกองกลางตัวตัดเกมของเราเนี่ยแหละ ไปยืนคู่กับลาป๊อกเลยครับเป็นเซนเตอร์ก็เอนริเก้ก็ใช้แผนแบบเนี้ยคือเหมือนเอานักเตะเรือใบสีฟ้า2คนไปยืนคู่กันเลย จะได้เล่นรู้ใจ พวกนักเตะบาร์ซ่าก็ไปเล่นกันตรงกลาง มันก็ดูเล่นเข้าขากันง่ายขึ้นครับ เมื่อวานถือว่าผลงานดีมากๆสเปน และในกลุ่มนี้เนี่ยแม่งจะมันตรงเกมหน้านี่แหละครับ ญี่ปุ่นเจอกับคอสตาริกา ซึ่งคอสตาริกาเนี่ยแพ้สเปนมา 7-0 ญี่ปุ่นชนะเยอรมันมา 2-1 ถ้าญี่ปุ่นชนะเนี่ยมี 6 แต้มเลย กดดันเยอรมันแบบโคตรๆอ่ะเตะเร็วสุดด้วยนะครับวันนั้นนะที่ญี่ปุ่นเจอกับคอสตาริกาแต่ทีหลังนี่เหงื่อตกแน่ครับ ถ้าเยอรมันสะดุดเนี่ยเรียบร้อยครับ ญี่ปุ่นเข้ารอบชัวร์น่าดูน่าเชียร์มากครับกลุ่มนี้ ส่วนคู่สุดท้ายครับก็เป็นเบลเยียมชนะแคนาดาไปได้1-0ครับ ลูกพี่ใหญ่เควินเดอบรอยก็ลงเต็มเกมเลยครับ ต้องยอมรับว่าดูได้ไม่เต็มที่ เผลอหลับไปก่อนเหมือนกัน ก็มีแค่ช่วงจุดโทษนั่นแหละที่เห็นนะครับ แคนาดาได้จุดโทษยิงตั้งแต่ต้นเกมเลย ถ้ายิงเข้าไปในเกมแม่งเปลี่ยนไปแล้วแหละ แต่สุดท้ายก็มาได้ประตูในนาทีที่สำคัญมากๆครับ ช่วงท้ายครึ่งแรกจากบาชูยี่ชนะไป1-0ครับสำหรับเบลเยียม แต่ที่มันงงๆคือเกมนี้ Man of the Match เป็นของเควินเดอบรอยเควินเดอบรอยก็ออกมาให้สัมภาษณ์หลังเกมเหมือนกัน ว่าถ้าพูดถึงในฐานะทีมเนี่ยเราเล่นไม่ได้ดีพอเลย ก็ไม่เข้าใจงงเหมือนกัน ว่าทำไมถึงได้รางวัล Man of the Match ในเกมนี้ครับ แล้วก็พูดแบบติดตลกไปนิดนึงบางทีอาจจะเป็นเพราะชื่อเสียงของตนก็ได้ และเดอบรอยก็ยังบอกอีกว่าต้องให้เครดิตกับแคนาดาด้วยครับ เราไม่สามารถผ่านการ pressing ของพวกเขาได้ วันนี้เนี่ยเราไม่ได้มีเกมที่ดีเลย ตัวผมเองเนี่ยก็ยังเล่นไม่ดีเลยด้วยซ้ำถึงแม้เราจะหาวิธีคว้าชัยชนะมาได้ก็ตามครับ ก็เป็นกำลังใจกันต่อไปครับสาวกแฟนๆเบลเยียมทั้งหมดยุคนี้ไปบอลโลกคราวหน้านี่ก็แอบเป็นห่วงเหมือนกันนะนักเตะมันจะเปลี่ยนถ่ายกันไม่ทันนะสิส่วนข่าวสารครับเมื่อวานก็รายงานไปแล้วแบบดิบดีเลยครับว่าต่อแน่ๆหลายสื่อรายงานตรงกันครับแล้วก็ต่อจริงๆมาต่อในช่วงเย็นเย็นๆของเมื่อวานก็อยู่ต่อไปอีก2ปีชัวร์ๆเลยครับอยู่จนถึงปี 2025 ทำไมคลิปเมื่อวานถึงต้องจ่าหัวว่าดีใจสุดๆเนี่ยก็เพราะว่าผมคิดว่าการมีโค้ชที่ดีแม่งโคตรสำคัญเลยเป๊ป กวาดิโอล่าอยู่กับเรามาคว้าแชมป์ไปแล้ว11รายการครับถ้าพูดถึงการชนะเนี่ยชนะไปถึง271เกมจาก374เกมถือว่าน้อยมากนะครับตีเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่70กว่าๆเลยอะและที่สำคัญคือจะหาโค้ชแนวรุกมันๆแบบนี้จากไหนอะแม้บางเกมจะดูตื้อๆนะครับแต่ท้ายที่สุดเฉลี่ยวันเนี่ย374เกมพ่อกดไป921ลูกสูงจัดๆเลยครับแล้วก็หลังจากต่อสัญญาเสร็จเนี่ยมีการให้สัมภาษณ์เหมือนกันนะเป๊ปบอกว่าดีใจมากเลยครับที่จะได้อยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปอีก2ปี ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่สโมสรแห่งนี้ด้วยครับเป๊ปก็ยังเปรยว่า10ปีหลังสุดเนี่ยโอ้โห เป็นเรื่องวิเศษครับเป็นเรื่องที่ดีของสโมสรและมันจะเกิดขึ้นในอีก10ปีถัดไปด้วยเพราะสโมสรแห่งนี้มีความมั่นคงมากครับแล้วก็หยอดหวานๆนิดนึงว่าตนเนี่ยรู้สึกพิเศษมากในการที่ได้มาอยู่กับเรือใบสีฟ้าตั้งแต่วันแรกเลยนะและตนเนี่ยคงหาทีมอื่นที่ดีกว่านี้ไม่ได้แล้วล่ะก็มีการพูดถึงความรู้สึกด้วยครับว่ายังมีอะไรมากกว่านี้ที่เราสามารถประสบความสำเร็จร่วมกันได้ครับและนั่นคือเหตุผลที่ทำให้ตัวเองเนี่ยต่อสู้เพื่อถ้วยรางวัลต่อไปครับสาระหลักสำคัญเลยก็คือถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั่นแหละผมเชื่อว่าแฟนเรือใบสีฟ้าทุกคนอยากได้ครับถ้วยอื่นเนี่ยไม่มีปัญหาเป๊ปเก็บได้แน่ๆครับแชมเปี้ยนลีกเนี่ยถ้าเราไม่สตาร์ทถ้าเราไม่เริ่มต้นเนี่ยมันก็ยากมากเหลือเกินครับฤดูกาลนี้ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีนะการที่จะได้แชมป์ที่2ที่3ที่4เนี่ยมันง่ายกว่าการได้เป็นแชมป์แรกอยู่แล้วครับขอครั้งแรกก่อนแล้วกันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฝากเป๊ปไว้แค่นี้ครับเอาให้ได้ ฟุตบอลโลกค่ำคืนนี้ก็น่าชมน่าเชียร์ครับไล่ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาเลยสวิตเซอร์แลนด์เจอกับแคเมรูนสวิตเซอร์แลนด์มีแข้งเรือใบสีฟ้าเราด้วยนะอาคานจีครับดูแล้วก็น่าจะลงเป็นตัวจริงแหละแล้วก็เวลา 2 ทุ่มครับอุรุกวัยเจอกับเกาหลีใต้สูสีดูดีมากคู่นี้เป็นอีกคู่ที่น่าติดตามครับ 5 ทุ่มตรงโปรตุเกสที่มีแข้งเรือใบเราเต็มทีมเลย3คนคิดว่าวันนี้3คนน่าจะลงตัวจริงหมดนะรูเบน ดิอาสเจาคันเซโลแล้วก็แบร์นาโดซิลวาผมคิดว่าลงหมดเจอกับกาน่าครับแล้วก็เวลาตี 2ครับเต็ง1อย่างบราซิลจะเจอกับเซอร์เบียรอดูแล้วกันครับว่าคู่ใหญ่ๆค่ำคืนนี้จะมีพลิกล็อกเหมือน2วันที่ผ่านมาหรือเปล่าส่วนใครอยากร่วมสนุกกีฬาเนี่ยฝาก ALPHA88 ไว้ด้วยนะครับไลน์แอดอยู่ใต้คลิปนี้ทักไปพูดคุยสอบถามได้เลยครับ